เสียงต่อไปนี้ เป็นเสียงที่ทำให้คุณ นอนหลับอย่างมีคุณภาพ ขอให้คุณ นอนหลับในท่าที่สบาย ปล่อยตัว ลงบนที่นอน แสนนุ่มของคุณ แล้ววางมือขนาบไว้ด้านข้าง เราจะพาคุณ นอนหลับลึกไปกับเราและสดชื่น ขอให้คุณผ่อนคลายร่างกายให้รู้สึก เบาสบาย วางพักน้ำหนักลงบนตัว เบาะเก้าอี้ที่นั่งของท่านที่รองรับคุณอยู่ และผ่อนจิตใจให้ปล่อยวางเรื่องราวใดๆออกจากใจของท่านไปให้หมด ท่านสามารถรับรู้ได้ถึงเท้าของท่าน ที่สัมผัสอยู่กับที่นอนของท่าน ท่านอาจจะรู้สึกได้ถึง มือที่วางอยู่บนหน้าตักของท่าน หรือวางอยู่บนที่นอนอ่อนนุ่มของท่าน และรับรู้ได้ถึงที่เบาะนอนของท่านที่รองรับร่างกายของท่าน ทั้งหมด ช่วยท่านผ่อนคลายได้ดีขึ้น ที่นอนของท่านนี้ เบาสบาย เหมือนท่านนอนอยู่บนก้อนเมฆสีขาว ที่นุ่ม เนียนละไม ท่านไม่เคยเจอที่นอนแบบใด ที่นุ่มขนาดนี้มาก่อน จากนี้ ให้ท่านปล่อยลมหายใจเข้า ให้เรียบง่าย หายใจออก ให้ผ่อนคลาย หายใจเข้า เบา หายใจออก สบาย หายใจเข้า เบา หายใจออก สบาย หายใจเข้าความสุข หายใจออกปลดทุกข์ หายใจเข้าความสงบ หายใจออกความสบาย หายใจเข้าความสงบ หายใจออกเบาสบาย จากนี้ ขอให้คุณรับรู้ที่ปลายเท้าและเท้า ให้กล้ามเนื้อทุกส่วนของคุณ ได้สัมผัสและผ่อนคลาย กับอากาศ รวมถึง ที่นอนที่แสนนุ่มดังปุยเมฆของคุณนั้น ได้ห่อหุ้มส่วนของเนื้อเท้าของคุณ ทำให้ น่องของคุณ ท่อนขาของคุณเบาสบาย ตอนนี้ความสุขจากปลายเท้า ค่อยๆส่อง ขึ้นมาจากด้านล่าง ทำให้ผิวหนังบริเวณท่อนล่างของคุณ โดยเฉพาะส่วนขานั้นเบาสบาย กล้ามเนื้อทุกส่วน ของคุณในช่วงเท้าฝ่าเท้า ผ่อนคลาย ทุกครั้งที่ดิฉันกำหนดจิตว่าผ่อนคลายนั้น ขอให้ความสงบของคุณนั้น ได้เข้าสู่ภวังค์ ยิ่งลึกลงไป ลึกลงไป ขอให้ความสงบและความสบายเข้ามาปกคลุมทุกส่วนของคุณ ตอนนี้ เท้าของคุณนั้นได้อ่อนนุ่ม อ่อนตัว ทำให้ทุกส่วนบนลำตัวของคุณนั้นได้อ่อนตัว รับรู้ได้ถึงความรู้สึกเบาสบาย ผ่อนคลายช่วงของปลายเท้า ต่อไปขอให้คุณจินตนาการ เข้าสู่ความสบาย ที่ปลายเท้านั้นให้ไหลกระจาย ดังคลื่นสายน้ำของความสบาย ไหลขึ้นมายัง บริเวณเข่า บริเวณหน้าขา ขอให้ความเครียดนั้น สลายลงไป ความเครียดบริเวณน่องนั้นสลายลงไป ให้น่องและหน้าขาได้พัก เบาและผ่อนคลาย เบา สบาย ผ่อนคลาย สบาย ดีมากค่ะ ตอนนี้ ความผ่อนคลายของคุณ ได้กระจายขึ้นมาที่เข่า และต้นขาด้านบนแล้วนะคะ ความรู้สึกของเข่าและต้นขาด้านบน เบา สบาย เหมือนไม่เคยมีกระดูก ไม่เคยมีน้ำหนักมาก่อนเลย คุณรู้สึกแบบนั้นแล้วใช่ไหมคะ ต้นขาที่เบาสบายตอนนี้ ความเบาสบายนั้น ได้ปกคลุมขึ้นมาด้านบนแล้วค่ะ ปกคลุมขึ้นมา บริเวณสะโพกของคุณ จักระที่หนึ่งของคุณ ผ่อนคลายค่ะ กล้ามเนื้อทุกส่วนบริเวณนั้น คลาย คลาย คลายตัวออก คลายตัวได้ดีมากค่ะ คลื่นความเบาสบายของคุณ ได้ไหลขึ้นไปส่วนกลางของร่างกาย เริ่มจากท้องน้อยแล้วค่ะ จักระที่สอง ตอนนี้กระเพาะอาหารและลำไส้ของคุณ คลายตัว ปัญหาของช่องท้องที่ขับถ่ายไม่ดีนั้น ได้กลายเป็นคลายตัวและทำให้มีธาตุที่เบา การขับถ่ายของคุณเป็นปกติแล้วค่ะ ช่องท้องของคุณทั้งหมดโล่งโปร่งสบาย ตอนนี้ผ่อนคลายไหลไปยังแผ่นหลัง เริ่มจากแผ่นหลังด้านล่างนะคะ ความผ่อนคลายเบา ค่อยๆคืบไปตามแผ่นหลังช้าๆ ช้าๆ จากด้านล่างขึ้นสู่แผ่นหลังด้านบนค่ะ และเติมแผ่นความผ่อนคลายลงไปช่องอกของคุณ ช่วยให้ความผ่อนคลายหายใจเข้าออกได้เต็มลึกเต็มที่ ได้ราบรื่นและเบาสบาย จากนี้ความผ่อนคลายได้เคลื่อนไหล่ทั้งสองข้างค่ะ เคลื่อนมาแล้วนะคะ ไหล่ทั้งสองข้างหย่อนตัวลงผ่อนคลาย เบาตัว ตอนนี้ความผ่อนคลายของช่วงลำตัวของคุณนั้น ไร้ซึ่งสัมผัสค่ะ พริ้วไหว เหมือนท่อนล่างจะลอยตัวออกจากที่นอน หนักเพียงท่อนส่วนศีรษะเท่านั้นใช่ไหมคะ ต่อไปนี้ให้ความผ่อนคลายไหลขึ้นใหม่ค่ะ ปกคลุมขึ้นไปลำคอ กล้ามเนื้อส่วนเล็กๆของลำคอนั้น คลายค่ะ ใครที่ปวดด้านหลังไม่มีอีกแล้ว คลาย กล้ามเนื้อคลาย ปอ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  จากส่วนไหล่ปลอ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 แล้วไหล ไปตรงต้นคอ กล้ามเนื้อคลายเป็นมัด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 ไล่ ชาขึ้นชาขึ้น คุณรู้สึกแบบนั้นใช่ไหมคะ รู้สึกแล้วใช่ไหมคะ รู้สึกแล้ว ตอนนี้หลอดลมและหลอดอาหารของคุณ ดีมากค่ะ ทำงานดีมาก หลอดลมของคุณลมหายใจเข้าและออกแทบแยกไม่ออกเลย หลอดลมของคุณทำงานได้ดีมากค่ะ ต่อไปนี้หลอดอาหารของคุณก็คลายตัว ผ่อนคลายได้ดีเช่นกัน ไหลขึ้นสู่ศีรษะค่ะ ความผ่อนคลายปกคลุมไปทั่วศีรษะ กระแสของความผ่อนคลายกล้ามเนื้อเล็กๆของศีรษะคลายตัวลง จนคุณรู้สึกถึงความโล่งเบาทั่วทั้งศีรษะ ขณะนี้คุณโล่งเบาสบายทั่วศีรษะแล้ว ใช่เลยใช่ไหมคะ จากนี้วิกกี้ก็จะพาคุณผ่อนคลาย ปกคลุมมาที่ใบหน้าของคุณ ใบหน้าที่แสนตึง เซลล์ใบหน้าของคุณจะตึงค่ะ นับต่อแต่นี้ต่อไป คุณจะไม่มีปัญหาความหย่อนคล้อยอีกแล้วนะคะ วิเศษไปเลยค่ะ ใบหน้าของคุณมีเสน่ห์ค่ะ วิกกี้จะให้คาถาเสน่ห์นี้นะคะ อเห็นอรัก อเห็นอทัก อเห็นอชม ณอยงาม หรืองามตามอ คาถานี้ออกจากปากของดิฉัน ซึ่งเป็นนักร่ายคาถา มนต์สะกดเรื่องมหาเสน่ห์ การร่ายคาถามหาเสน่ห์ของดิฉันนั้นให้มามากต่อมาก นักต่อนัก ยิ่งเกิดความขลังให้หน้าของคุณเกิดออร่า และผ่อนคลาย กล้ามเนื้อของคุณเต่งตึง เปลือกตาแก้มริมฝีปากลงมาที่คาง ขากรรไกรคลายตัวลง ผ่อนคลายทั่วทั้งใบหน้าและซึมลงไปในอนูของรูผิวหน้า ช่วยทั่วทั้งใบหน้าของคุณมีความสุขค่ะ มีความสบาย คุณมีรอยยิ้มนิดๆและความสงบผ่อนคลาย คนรักของคุณชอบใบหน้าของคุณ เขาชอบมองชาร์มมิ่งของคุณ คุณจะหลับฝันดีค่ะ เพราะคุณมีความสุขและคุณสวยมาก คุณเป็นคนที่รวยความสุขและรวยเงินทอง คุณเป็นคนที่สุขก่อนและรวยมากตามมา ทั้งสองอย่างไม่เคยขาดจากชีวิตคุณค่ะ คุณอมยิ้มได้นะคะ ต่อไปขอให้ผ่อนคลายกระจายลงไปลำคออีกครั้ง ไปที่ไหล่ทั้งสองข้าง และขลายลงสู่หัวไหล่ ตั้งแขนทั้งสองข้าง ข้อศอก ปลายแขน ผ่อนคลาย ซึ่งเหมือนมือทั้งสองข้างเป็นปีกของนก นกสีขาวที่บินบนท้องฟ้า คล้องไปทิ้งข้อมือและนิ้วของนก จนปลายนิ้วของนกผ่อนคลาย ดังกับบินบนนภา สองแขนทั้งสองข้างได้รับการเติมเต็ม ให้เบาและผ่อนคลาย เหมือนคุณเป็นนางฟ้า ที่สามารถเสกทุกอย่างเงินทองความสำเร็จ ทั้งการงาน พรุ่งนี้เช้าเจ้านายจะรักฉัน พรุ่งนี้เช้าฉันจะอิสระเสรี ฉันจะทำได้ทุกอย่างตามใจปรารถนา ขณะนี้ทั่วร่างกายของคุณได้ผ่อนคลายเข้าสู่ภาวะที่พิเศษสมบูรณ์วิเศษที่สุดค่ะ กายผ่อนคลายที่สุด ใจผ่อนคลายมากๆมหาศาล กายสงบที่สุด ใจสงบที่สุด จิตของคุณกลับมาที่ลมหายใจเข้าออกอีกครั้ง ความสงบเบาสบาย ลมหายใจเข้าออกยิ่งช่วยคุณสุขค่ะ สุขค่ะ สงบค่ะ เบาค่ะ สบาย มากขึ้นและลงลึกขึ้นลึกขึ้นนะคะ และนับจากนี้เมื่อใดก็ตาม ที่คุณกลับมาใส่ใจลมหายใจเข้าออก ตลอดการหายใจของคุณทำให้คุณหลับลึกค่ะ หลับลึก คุณจะหลับไป 8 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย ร่างกายของคุณและจิตใจของคุณจะดีเช่นนี้ทุกครั้ง และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกไม่ผ่อนคลายให้กลับมาฟังคลิปวิดีโอนี้มาฟังคลิปนี้อีกครั้ง และคุณจะหลับลึกอีกครั้ง ดิฉันจะนับ 5 4 3 หมอดูวิกกี้ ดูดวง สะกดจิต จะช่วยทำให้คุณคลายกังวลและหลับสบายในคืนนี้ 2 1 ภวังค์